ประจำวันอังคารที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2542 รายการธรรมะวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของ เจตสิก ที่เป็นฝ่ายของโสภณเจตสิก มาเสนอแก่ท่านผู้ฟัง เมื่อครั้งที่แล้วได้แสดงถึงเรื่องของอกุศลเจตสิก เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองเร่าร้อนไป มาสำหรับต่อไปนี้ก็จะได้นำเอาเรื่องราวของเจตสิก ที่ทำให้จิตใจผ่องใสบ้างนะ จิตใจผ่องใสหายจากความเศร้าหมองเร่าร้อน ให้ จิตใจนั้นตั้งอยู่ในความดีความงาม เว้นจากการทำบาปทำทุจริตกรรมต่างๆและให้จิตใจนั้นมีกำลังหนักแน่นมั่นคงตั้งอยู่ในความเป็นกุศลธรรม เจตสิกพวกนี้เรียกว่าโสภณเจตสิก เมื่อประกอบกับจิตแล้ว ก็เรียกจิตเหล่านั้นว่าเป็นโสภณจิตเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับอกุศลเจตสิก เมื่อประกอบกับจิตแล้วก็เรียกว่า อกุศลจิตเหมือนกัน แต่สำหรับในโสภณเจตสิก ที่ประกอบกับจิตนี้น่ะ ก็ยังจำแนกโสภณะออกไป เป็นหลายอย่างหลายประเภทนะเป็นฝ่ายของ กุศลบ้างเป็นฝ่ายของวิบากบ้างเป็นฝ่ายของกิริยาบ้าง ซึ่ง เราจะได้ ศึกษาในเรื่องราวของเจตสิกเหล่านี้กันต่อไป ในโสภณเจตสิกนี้ เป็นเจตสิกในฝ่ายที่ ประกอบกับจิตและทำให้จิตนั้นผ่องใส ปลอดจากความเศร้าหมองเร่าร้อนไป ให้จิตใจนั้นมีความผ่องใสสดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้นมา โสภณเจตสิกนี้ มีทั้งหมด25ดวง มีจำนวนมาก มากกว่าอกุศลเจตสิกมากมีจำนวนถึง25ดวง แบ่งออกเป็น4นัยยะด้วยกันหรือเป็น4กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1เรียกว่า โสภณสาธารณเจตสิก มีจำนวน19ดวง ก็หมายถึงว่าเจตสิก19ดวงนี้นะ ย่อมประกอบทั่วไปในโสภณจิต ทั้งหมด โสภณจิตทั้งหมดก็มี59หรือ91ดวงนับโดยพิสดารก็91โดยย่อก็มี59เจตสิกทั้ง19นี้จะประกอบกับโสภณจิต หมดทุกดวง จึงได้เรียกเจตสิกกลุ่มนี้ว่าโสภณสาธารณเจตสิก19ซึ่งมี อะไรบ้างในรายละเอียดเราจะได้กล่าวกันต่อไป กลุ่มที่สองชื่อว่าวิรตีเจตสิก มี3ดวง เจตสิก3ดวงนี้ก็ทำหน้าที่ในการเว้นจาก วจีทุจริต เว้นจากกายทุจริต เว้นจากมิจฉาอาชีพ ทำหน้าที่ในการงดเว้น ไม่กระทำกายทุจริตไม่กระทำวจีทุจริตไม่กระทำมิจฉาอาชีพ เรียกว่าวิรติเจตสิก มีจำนวน3ดวง ก็ได้แก่สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ส่วนกลุ่มที่3ชื่อว่าอัปปมัญญาเจตสิก มี2ดวง อัปปมัญญาเจตสิกนี้นะ ก็มี กรุณากับมุทิตาเจตสิก เป็นเจตสิกที่แผ่ไปในบรรดาสัตว์ต่างๆทั้งหลายอย่างหาจำกัดขอบเขตมิได้ คือเป็นเจตสิกที่ ปรารภ สัตวบัญญัติ ปรารภสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นอารมณ์ เมตตาเนี่ยความไม่โกรธไม่เกลียดกัน ในบรรดาสัตว์บุคคลทั้งหลายเนี่ยเราต้องมีความเมตตากัน มีกรุณา อัปปมัญญาเจตสิกขออภัยก็มี2ดวงได้แก่กรุณาเจตสิกกับ มุทิตาเจตสิก มีกรุณาเจตสิกกับมุทิตาเจตสิก รายละเอียดในเจตสิกนี้จะได้ เมื่อถึงตอนนั้นจะได้กล่าวในรายละเอียดกันต่อไป และสุดท้ายของโสภณเจตสิกนี่ ชื่อว่าปัญญินทรีย์เจตสิก ดวงเดียว หรือจะเรียกว่าปัญญาเจตสิกก็ได้ส่วนมากเราก็เรียกว่าปัญญาเจตสิก ที่เรียกว่าปัญญินทรีย์เจตสิกเนี่ยเพราะว่าเจตสิกตัวนี้มีความสำคัญมาก พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นจอมแห่งธรรม ปัญญาคือความเห็นถูกความเห็นชอบ ตามเหตุผลของความเป็นจริง นี่แหละเป็นสิ่งที่ เป็นแก่นของพระพุทธศาสนา ปัญญาเจตสิก พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ว่าด้วยปัญญา เป็นศาสนาที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผล นี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมทั้งหลายว่าไหลมาแต่เหตุ มีเหตุมีผลทั้งนั้นน่ะจะประกอบอย่าง เลื่อนลอยเพ้อเจ้อไปไม่มี เป็นการแสดงธรรมที่ขาดเหตุขาดผลไปไม่มี เพราะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของปัญญา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ยกย่องธรรมว่าเป็นจอมแห่งธรรมตัวปัญญา และในตรงกันข้ามที่ท่านประณามว่าเป็นธรรมที่ลามกที่สุด ตรงกันข้ามกัน คือมิจฉาทิฏฐิ ปัญญานี้ได้ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกความเห็นชอบ มิจฉาทิฏฐิก็ความเห็นผิด ความเห็นไม่ชอบตรงกันข้ามกับสัมมาทิฏฐิเหมือนกัน รวมความแล้วในโสภณเจตสิก25ดวง แบ่งออกไปเป็น4กลุ่มนะ4กลุ่ม4กองด้วยกันหรือ4นัยยะด้วยกัน หนึ่งก็โสภณสาธารณเจตสิก สองก็วิรตีเจตสิก สามก็อัปปมัญญาเจตสิก สี่ก็ปัญญาเจตสิก คราวนี้ในโสภณะ สาธารณเจตสิกนี่ กลุ่มแรกที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดกัน ก็ได้แก่ตัว เจตสิกจำนวน19ดวง เป็นเจตสิกที่ประกอบทั่วไปในโสภณจิตทั้งหมด เว้นอโสภณจิตก็ได้แก่พวก อกุศลจิต12อเหตุกาจิต18นี่เป็นพวกอโสภณจิต30ดวง ในส่วนที่เป็นโสภณจิตนี่บอกว่า ตั้งแต่มหากุศลจนกระทั่งถึงโลกุตตรวิบาก ทั้งหมดโดยย่อก็มี59โดยพิสดารก็มี91ดวง โสภณเจตสิกนี่จะประกอบทั้ง19นี้จะประกอบในจิตในโสภณจิต ทั้ง59นี่หมด ทุกดวงทุกประเภท นี่ก็เป็นเรื่องที่ พึงทราบไว้เป็นหัวข้อแรก คราวนี้ในโสภณเจตสิก25ดวง ก็เริ่มตั้งแต่ศรัทธาเจตสิก คือความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเชื่อ สติเจตสิก หิริเจตสิกความละอายต่อบาป โอตตัปปะเจตสิกความกลัวเกรงกลัวต่อบาป อะโลภะความไม่โลภอะโทสะความไม่โกรธ ตัตระมัชฌตตา ความที่ มีจิตสม่ำเสมอในโสภณธรรม กายปัสสธิจิตตปัสสธิ เจตสิกที่ทำให้ เจตสิกขันธ์สามร่วมกันสงบ จิตตปัสสธิก็เจตสิกที่ทำให้จิตนั้นถึงความสงบ กายละหุตาเจตสิกที่ทำให้เจตสิกขันธ์ที่ร่วมกัน มีความเบา มีความเบา จิตตละหุตาก็เจตสิกที่ทำให้จิต มีความเบา กายมุตุตาก็เจตสิกที่ทำให้เจตสิกด้วยกัน มีความอ่อน จิตตมุทุตาก็เจตสิกที่ทำให้จิตมีความอ่อน กายกัมมัญญุตาก็เจตสิกที่ทำให้เจตสิกด้วยกัน มีความเหมาะควรแก่การงานในเป็นกุศล จิตตกัมมยตาก็เป็นเจตสิกที่ทำให้จิต มีความเหมาะความควรในการงานที่เป็นกุศล กายปาคุญญตา เจตสิกที่ทำให้เจตสิกด้วยกันมีความคล่องแคล่ว ชำนาญในการงานที่เป็นกุศล แล้วก็จิตตปาคุญญตา เจตสิกที่ทำให้จิตมีความคล่องแคล่วคุ้นเคยกับการงานที่เป็นกุศล กายุชุกตาจิตตุชุกตา เจตสิกที่ทำให้ เจตสิกขันธ์ด้วยกัน มีความซื่อตรงต่อการงานที่เป็นกุศล และเจตสิกที่ทำให้จิตมีความซื่อตรงต่อการงานที่เป็นกุศล ไม่คดเคี้ยวไม่เบี้ยวไม่บิดอะไร นี่เป็นกลุ่มของโสภณสาธารณเจตสิก นอกจากนั้นยังมีวิรติเจตสิก3ก็ได้แก่สัมมาวาจาการเว้นจากวจีทุจริต สัมมากัมมันตะการเว้นจากกายทุจริต สัมมาอาชีวะเจตสิกที่เป็นตัวเว้นจากมิจฉาอาชีพ เว้นจากกายทุจริต3วจีทุจริต4เกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน อัปปมัญญาเจตสิกก็มีกรุณา มีความสงสารที่จะช่วยให้สัตว์ที่กำลังประสบทุกข์อยู่นั้นพ้นทุกข์ ส่วนมุทิตาเนี่ยสัตว์เหล่าใดที่มีความสุขอยู่ เราก็มีความชื่นชมยินดีพลอยยินดีในความสุขไม่ได้อิจฉาริษยาเขาแต่ประการใด ปัญญาสุดท้ายคือ เจตสิกสุดท้ายคือปัญญินทรีย์เจตสิกหรือปัญญาเจตสิก คราวนี้เราก็จะทำความเข้าใจกัน ในโสภณเจตสิก ดวงแรกที่ชื่อว่าศรัทธาเจตสิก ศรัทธาเจตสิก เป็นเจตสิกที่ทำความเชื่อความเลื่อมใส ในสิ่งที่ควรเชื่อ ก็ได้แก่ความเชื่อความเลื่อมใสใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย ในคุณพระรัตนตรัยเนี่ยมีความเชื่อความเลื่อมใส ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ถ้าเชื่ออย่างนี้แล้วเป็นประโยชน์ ทำให้ชีวิตนั้นมีความเจริญรุ่งโรจน์ไป และทำให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ตลอดจนทั้งความเชื่อในเหตุผลในเรื่องของกรรมและผลของกรรม นี่คือเชื่อเหตุผลตามความเป็นจริง ศรัทธาในความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ตนจะเข้าใจในเหตุผลอย่างถ่องแท้หรือไม่เนี่ย อันนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของศรัทธา แต่ศรัทธาอยู่ที่ว่าความเชื่อนั้น ไปถูกต้องตรงตามเหตุผลตามความเป็นจริงครับ เราเชื่อว่า คนเราเนี่ย ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ มีกิเลสและยังไม่พ้นจากการเกิด คราวนี้เราเชื่อว่าคนเราเนี่ยยังต้องเกิดอยู่ ไอ้ความเชื่ออย่างนี้นะตรงกันไป ตรงความจริงนะ หรือมีความเชื่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้และนำธรรมที่ท่านตรัสรู้แล้วมาประกาศ สั่งสอนแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้รู้ตามให้ประพฤติปฏิบัติตาม แล้วก็สามารถที่จะบรรลุธรรม เห็นธรรมหลุดพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ได้ ถ้าใครปฏิบัติตามคำสอนของท่านแล้วจะต้องพ้นทุกข์ได้จริง มีความเชื่ออย่าง เห็นว่าพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เป็นธรรมที่ควรน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ท่านไม่มาโกหกพกลมละล่ะ พระธรรมคำสอนของท่าน เพราะท่านสละลาภสมบัติไป ไม่ได้ปรารถนาในลาภ ในยศในสรรเสริญในความสุขอะไรอีกแล้ว แต่ปรารถนาที่จะให้ เวไนยสัตว์ทั้งหลายได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ประจักษ์กับ สัจธรรมตามความเป็นจริง ที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้นะตลอดจนกระทั่ง ถึงธรรมะที่จะนำพาไปสู่ความพ้นจากโลกได้ นี่ พระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ เป็นของที่มีจริงเป็นจริงประกอบด้วยเหตุด้วยผล และสามารถที่จะ ประพฤติปฏิบัตินำตนให้พ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์นี้ได้ ตลอดจนกระทั่งมีความเชื่อใน พระอริยสงสาวกทั้งหลาย ว่ามีผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แจ้งพระนิพพานนะแล้วก็ สิ้นจากอาสวะกิเลส พ้นจากวัฏทุกข์แน่นอนมีอยู่นะ นี่ก็มีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัย คือเชื่อใน คำสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อในพระสัทธรรมคำสอนเชื่อในข้อวัดปฏิบัติ ที่บรรดาผู้ปฏิบัติตามแล้วหมดจดจากกิเลสพ้นจากวัฏทุกข์ได้จริงมีจริง ศรัทธาคือความเชื่ออย่างนี้เป็นศรัทธา แต่ตรงกันข้ามเนี่ย ถ้าไปเชื่อในสิ่งที่ ผิด สิ่งที่ไม่ถูกต้อง เช่นเชื่อว่ามี ผู้เป็นใหญ่ในโลกนี้ บันดาลโลกและสัตว์โลกให้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยเรามีความเชื่ออย่างนั้น เรียกว่าอิสระนิมานวาททิฏฐิ เป็นความเห็นผิด เชื่ออย่างนี้ไม่ใช่ศรัทธา เป็นมิจฉาทิฏฐิไป เพราะนั้นคำภาษาไทยเราเรียกว่าความเชื่อความเชื่อถือ ความเชื่อเนี่ยจะมีความเลื่อมใสตามมา คือความเชื่อนั้นแล้วทำให้จิตใจเราผ่องใส แล้วก็ ในสิ่งที่ควรเชื่อ หมายว่าเชื่อตามทำนองคลองธรรม ส่วนจะเข้าใจในเหตุผลอันลึกซึ้งอย่างไรเนี่ย ตรงนั้นต้องอาศัยปัญญา ต้องมีศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อก่อน เหมือนอย่างที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสถึงว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่รูปนามขันธ์ห้าของสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏทุกข์นี่ อาศัยธรรมสามประการ กิเลส ธรรมชาติที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองเร่าร้อน โดยเฉพาะ อวิชชาตัณหาทิฏฐิ ที่เป็นตัวอาสวะธรรม มีโลภะมีทิฏฐิมีโมหะ กิเลสเนี่ย เป็นเหตุให้กระทำกรรม การกระทำกรรมกุศลกรรมอกุศลกรรมที่สัตว์ทั้งหลายได้กระทำอยู่ ก็อาศัยกิเลสนั่นแหละ เป็นเหตุให้กระทำกรรม แล้วก็กรรมนั้นทำให้ผลของกรรมคือรูปนามขันธ์ห้าของสัตว์เกิดขึ้นมา อันนี้แหละเราจะเรียกว่า รูปนามขันธ์ห้าของสัตว์ทั้งหลายนี่เกิดขึ้นมาเพราะกรรม ถ้าจะพูดกันเหมือนพืช เหมือนต้นไม้ใบหญ้าหรือพวก มะม่วงมะปรางอะไรต่างๆทั้งหลายมีเมล็ดสำหรับเพาะพืชพันธุ์ไป เมล็ดพืชก็เหมือนกับกรรมนั่นแหละ ที่จะทำให้เกิดนะทำให้เกิด เพราะนั้น ตัวกรรมนั้นเหมือนพืชเชื้อที่จะ ส่งผลให้เกิดไป แต่กรรมนั้นก็ยังมีกิเลสไอ้กิเลสนี่เป็นยางเหนียว แห่งพืช พืชนั้นยังไม่แห้งยังไม่เฉาตายยังมียางเหนียวอยู่ยังมีกิเลส เป็นเหตุอุดหนุนให้กระทำกรรม และกรรมก็ให้ รูปนามขันธ์ห้าเป็นวิบาก เพราะฉะนั้นบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาได้ ก็อาศัยกิเลสเป็นเหตุให้กระทำกรรม เป็นเหตุให้ผลของกรรมเกิดได้ หรืออย่างน้อยที่สุดเรามีความเชื่อว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกิดมาจากกรรม แต่ว่าจะเกิดมายังไงฉันไม่เข้าใจแหละฉันเชื่อว่าต้องเกิดมาจากการกระทำ ใครทำความดีได้รับผลดีมีความสุข ทำกรรมชั่วต้องรับผลร้ายเป็นความทุกข์เนี่ย เราก็ทำความดีกัน มีการทำบุญให้ทานมีการรักษาศีลกันเป็นประจำเราเชื่อว่าตายแล้วสูญ เชื่อว่าตายแล้วสูญเนี่ย ทั้งที่กิเลสก็มีกรรมก็มีเนี่ยจะไปสูญสิ้นยังไง นี่ผิดเหตุผิดผลไป ถ้าเราเชื่อว่าคนสัตว์ทั้งหลายเกิดมาหนเดียวตายหนเดียวตายแล้วก็สูญไป อย่างนี้อันตราย ความเชื่ออย่างนี้ก็ นำให้ทำทุจริตกรรม นำไปอบาย ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานไป เพราะไปทำทุจริตกรรมเอาไว้ กล้าทำบาป คิดว่าเกิดหนเดียวตายหนเดียว หารู้ไหมว่า ไอ้กรรมนั่นแหละจะต้องส่งผลไปเกิดอีก นี่ความเข้าใจความเห็นผิดอย่างนี้เนี่ย ความเชื่อผิดอย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่เป็นศรัทธา เพราะตัวศรัทธานั้นก็จะต้อง มีความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเชื่อ เป็นต้นว่าเชื่อในคุณพระรัตนตรัย เชื่อในกรรมในผลของกรรมเนี่ย มีความเชื่อต่างๆที่ตรงต่อความเป็นไปตามความเป็นจริงอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นศรัทธา เพราะฉะนั้นศรัทธานี่บอกว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ ที่จะนำกองทัพ ไปให้โปร่งใส คือทำให้จิตใจนั้นมีความผ่องใส มีความน่าเลื่อมใส ศรัทธานั้นบางทีท่านก็อุปมาเหมือนสารส้ม ที่จะแกว่งลงไปในน้ำ คลองน้ำ ที่ในบ่อในคลองเนี่ย ให้ตกตะกอนให้ใสลงมา คือศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็ทำความเลื่อมใสขึ้นมา บางทีท่านก็เปรียบเทียบว่าเหมือนแก้วมณีนะ อันนี้ก็เรื่องจากวงหน่อยละ เหมือนแก้วมณี พระราชาเสด็จไปที่ไหนก็ ประสงค์ที่จะได้น้ำใสก็เอาแก้วมณี แกว่งไปคนไปในน้ำ ก็ทำให้น้ำใสสามารถ ใช้ ดื่มใช้อาบ ใช้ทำความสะอาดตัวได้ นี่ก็เป็นความเชื่อความเลื่อมใสเพราะฉะนั้นตัวศรัทธานี้บอกว่าเป็นแม่ทัพ ที่จะนำกองทัพธรรม ไปสู่ความชนะไปสู่ชัยชนะได้ ก็คือให้ตั้งอยู่ในความเป็นกุศล และสามารถชนะกิเลสได้ บรรดากิเลสที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองเร่าร้อนเนี่ย เพราะอาศัยตัวศรัทธาที่มีความเชื่อความเลื่อมใสแล้วเนี่ย จิตใจที่เศร้าหมองเร่าร้อนเนี่ยก็ผ่องใสลงไป สงบลงไป เพราะอาศัยความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเชื่อ เพราะล้วนแต่ให้บุคคลเรา มีการเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะที่ดี รู้จักการกราบไหว้ รู้จักการทำบุญให้ทาน รู้จักการกราบไหว้การต้อนรับเชื้อเชิญการปฏิสันถาน ในที่จะเป็นมิตร อยู่ร่วมกันฉันมิตรนั้น ก็ทำให้เกิดความสุขกายสบายใจได้ตามสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องของ ศรัทธานี่บอกว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ ที่จะนำกองทัพ ไปสู่ธรรมะที่เจริญ ไปสู่ความสุขความเจริญของสัตว์ของบุคคลได้ทีเดียว ส่วนรายละเอียดนั้นเราจะได้นำมากล่าวกันต่อไปว่ามีลักษณะที่จตุกะอย่างไรเพราะความพิสดารในเรื่องของศรัทธานี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่มาก รายการพระอภิธรรมปิฎกวันนี้จำต้องยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความเจริญผาสุขและมีปัญญาจงปรากฏแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดีครับ